นิวเคลียร์โพสต์ถึง อุ้มลักขณาหลังพี่สาวตัดสินใจจบชีวิตคู่แยกทางสามี นิวเคลียร์หรรษาโพสต์สุดซึ้งให้กำลังใจ อุ้มลักขณาหลังพี่สาวตัดสินใจจบชีวิตคู่ประกาศแยกทาง บอลกฤษณะ เรียบร้อยแล้ววันนี้ แปด สิงหาคม ล่าสุดด้านน้องสาวอย่าง นิวเคลียร์หรรษา ก็ออกมาโพสต์ ไอ จี Story ถึง อุ้มลักขณา ว่า เธอเก่งมากแล้ว ทำดีที่สุดใครไม่เห็นฉันเห็นเธอเป็นแม่ที่ดีของดิสดิสและเป็นภรรยาที่ดีโคตรระระ ในวันที่เธอเลือกจะไปเริ่มต้นชีวิตครอบครัวที่เชียงใหม่ โดยไม่มีพวกเราหรือเพื่อนสักคนแต่เธอก็เลือกที่จะไป เพราะคนที่เธอรักที่สุดอยู่ที่นั่นฉันเคารพในการตัดสินใจของเธอและภูมิใจในความรักที่ยิ่งใหญ่ของเธอมาเสมอ จนวันนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันทำให้จิตใจเธอแตกสลาย แต่เธอก็ลุกขึ้นสู้อีกครั้งด้วยความเข้มแข็งและเดินหน้าต่อ ฉันภูมิใจในตัวเธอมากนะ ฉันรู้ว่ามันยากยากมากๆในการตัดสินใจและมันเจ็บปวดมากเช่นกัน แต่เธอจำเอาไว้นะ Everything is going to be alright, maybe not today but eventually และฉันจะอยู่ตรงนี้เสมอเหมือนที่เคยบอกทุกครั้งเป็นอีน้องที่แสนดูอีน้องที่เหมือนพี่มากกว่าน้องที่จะพาเธอลิซ่าไปด้วยกันฉันรักเธอนะแม้จะดิบๆหน่อย นิวเคลียร์เพชรจ้า แฮปปี้สถานะพี่น้อง ยังเป็นครอบครัวแค่เปลี่ยนสถานะ ดีเจเพชรจ้าวิเชียรและสาวนิวเคลียร์หรรษาแฮปปี้สถานะพี่น้องพร้อมแท็กทีมสแกนแฟนใหม่ให้กันเรายังเป็นครอบครัวแค่เปลี่ยนสถานะ วันที่ สิบห้า ธันวาคม หกสิบห้า ในงานเปิดร้านอาหารปิ้งย่างเกาหลี เอส ไอ เอ็น ดี โอ เอส อี จี ไอ ธุรกิจใหม่ของดีเจเพชรจ้าล่าสุดดีเจเพชรจ้าวิเชียรและสาวนิวเคลียร์หรรษาได้เปิดใจแม้จะจบสถานะสามีภรรยาแต่ทั้งคู่ยังทำหน้าที่พ่อและแม่ช่วยกันดูแลน้องไทก้าลูกชายสุดที่รักอยู่เสมออย่างดีไม่มีบกพร่อง เพชรจ้า ใช่ใช่เพราะเราไม่ได้ไปออกงานคู่กันเลย นิวเคลียร์แต่ที่ผ่านมาก็เห็นข่าวของกันและกันอยู่นะเพราะว่าเราเล่น ไอ จี ข่าวมันก็ขึ้นมาตลอดมีแคปส่งไปแซวกันบ้าง เพชรจ้า พี่ๆนักข่าวก็ชงกันมาเรื่อยเคยคิดไหมว่าเราจะมีภาพที่มายืนสัมภาษณ์คู่กันอีกครั้งไม่หรอกครับผมว่าเราก็ยืนคู่กันตลอดอยู่แล้วเราไม่ได้เกลียดกันสักหน่อย นิวเคลียร์มันแปลกเหรอ ส่วนที่คนชื่นชมคู่เราที่ว่าถึงจะเลิกกันแล้วแต่ก็ยังอยู่ด้วยกันได้เพราะมีไทก้าไงคะเราก็คุยกันตลอดว่าจะทำหน้าที่พ่อแม่ให้ดีที่สุด เพชรจ้าไม่มีครับไม่อัปเดตนะเรื่องส่วนตัวมันเหมือนกับว่าออกไปใช้ชีวิตเถอะ นิวเคลียร์อาจจะมีแซวๆขำๆบ้างไม่ได้แบบคบใครอยู่เขาเป็นใครไม่มี เพชรจ้าปรึกษาก็ไม่มีมีแต่เล่าเมามากกว่าว่าวันนั้นไปเจอสาวคนหนึ่งมาเป็นแบบนี้แบบโน้นอะไรแบบนี้มากกว่า นิวเคลียร์ feel เพื่อนมากสามารถเล่าสู่กันฟังได้ถามว่ามีการแนะนำให้รู้จักกันไหมก็มีบ้างแบบเจอกันโดยบังเอิญหรือมากินข้าวแล้วก็เจอแต่ไม่ได้เป็นการนัดหมายว่าวันนี้ฉันจะพาคนนี้ไปให้เธอเจอนะถามว่าเราบังเอิญเจอคนของเขาไหมอุ้ยเจอเจอมาหมด ยิ่งแก่ยิ่งฮอตนะคนนี้สาวเข้าหาเยอะแยะ นิวเคลียร์ไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งถามว่าเขาเคยเจอคนของเราไหมเอายังไงดีเราไม่ได้เตรียมกันมาก่อนด้วยข่าวก็ไปออกว่าเราเปิดตัวเราคบกันแต่จริงๆเรายังไม่เป็นอะไรกันแค่คุยกัน เพชรจ้าเขาคุยคุยกันเฉยๆผมเจอผ่านผ่าน นิวเคลียร์ก็มีคนพูดว่าเห็นไปเที่ยวด้วยกันก็เป็นแฟนแล้วเปล่าแต่ลำดับขั้นตอนของเราไม่ใช่อย่างนั้นของเราคือต้องคุยก่อนศึกษาก่อนแล้วการคุยกันไม่ใช่แค่นอนคุยโทรศัพท์แล้วตกลงเป็นแฟนกับเขาเราต้องไปเที่ยวกับเขาไปกินข้าวกับเขาไปเจอเขาจะได้เรียนรู้วันหนึ่งเราถึงจะมั่นใจว่าคนนี้เราจะคบคนก็จะแบบก็เห็นไปเที่ยวด้วยกันแล้วต้องเป็นแฟนกันแล้วซิไม่ใช่นิวเคลียร์ใช่ค่ะค่อนข้างซีเรียส เพราะเราให้ความสำคัญกับคำคำนี้เหมือนกันก็เลยไม่อยากโฟกัสว่าเราคบกับคนคนนี้แล้วก็เป็นเพื่อนกันก่อนก็ไม่ได้ปิดทางเขาบอกว่าเป็นแฟนเขาอาจจะคุยอยู่หรือเปล่าหรือว่ามีใครเข้ามาหาเขาอันนี้ก็จะไปปิดช่องเขาหรือเปล่าเพชรจ้า friend zone zone นิวเคลียร์ friend zone ก่อนจะพามาเจอน้องไทก้าต้องมีการสแกนก่อน นิวเคลียร์เราต้องสแกนก่อนนะก่อนจะพามาเจอลูกไม่ได้พามาเจอทุกคนผ่านมาตรฐานเราก่อนคนนี้น่าจะโอเคเจอลูกได้เจอพี่เพชรได้ เพชรจ้าแต่ของพี่เป็นผู้ชายก็มามาเถอะมาเจอกันสแกนอะไรไม่รู้ยิ้มมาเหอะ นิวเคลียร์พี่เพชรให้เจอหมดเลย เพชรจ้าไม่มีนะพี่ open เลยไม่เกี่ยวกันแล้วไงนิวเขาก็มีการเลือกของเขาเขาก็พิถีพิถันของเขาอยู่เหมือนปรุงหมูต้องละเอียดลอไม่ต้องห่วงเขาเราไม่ต้องจำเป็นไปถาม นิวเคลียร์แต่ของพี่เพชรเขาผู้ชาย เพชรจ้าใช่ไม่มีใครมาหลอกพี่อยู่แล้ว หัวเราะพร้อมกันหลังโดนถามสาวใหม่ของเพชรจ้ามีคนที่นิวเคลียร์ไม่โอเคด้วย เพชรจ้าโอ้โฝฟังแล้วสะอึกเลยนะ นิวเคลียร์ก็ไม่อะไรค่ะเราแค่รู้สึกเหมือนจะมีรังสีนิดหนึ่งไม่ค่อยชอบแต่เราจะไปบอกว่าไม่ชอบคนนี้เลยก็ไม่ใช่เรื่องของเราอยู่แล้วเราก็คิดในใจเมาส์กับเพื่อนก็เป็นอย่างที่บอกเขาก็ไม่ได้ไปต่อถามว่าเราได้บอกพี่เพชรไหมไม่บอกพี่เพชรเขาก็เลิกไปเอง เพชรจ้าคือน้องนิวเขาไม่ได้มาบอกว่าคนโน้นคนนี้มาจู้จี้อะไรก็เหมือนกันเราก็มาดูว่าไปกันได้ไหมไปไม่ได้ก็โอเค bye bye นิวเคลียร์แต่เราก็ต้องมีดูนิดหนึ่งเพราะเขาก็ต้องมาอยู่กับลูกเราเราเลยต้องสกรีนแอบแอบช่วยดูถามว่าพี่เพชรรับรู้ได้ไหมว่าน้องไม่ค่อยโอเคเวลามาเจอเขาไม่รู้หรอกผู้ชายไม่รู้หรอก เพชรจ้าไม่ไม่ไม่รู้เรื่อง นิวเคลียร์ส่วนแบบไหนถึงจะผ่านเข้ารอบผู้หญิงมันมี sense ด้วยกันว่าคนนี้โอเคคนนี้แอ๊บคนนี้จริงใจพี่เพชรเขารู้อยู่แล้วว่านิวเป็นโคนันหญิง เพชรจ้าสืบหมดเรียนที่ไหนเพื่อนอยู่ไหนรู้หมดหมด นิวเคลียร์ถามว่าไม่เข้ารอบเยอะไหมก็ไม่ขนาดนั้นนั้นเจอไม่กี่คนเอง ยังใช้ชีวิตอยู่บ้านเดียวกันเพราะบ้านใหม่ยังไม่เสร็จ นิวเคลียร์ใช่ค่ะก็เหมือนให้ไทก้าอยู่บ้านพี่เพชรเป็นหลักอยู่บ้านกลางบ้านนิวน่าจะเสร็จประมาณปีหน้าถามว่าจะย้ายไปอยู่เลยไหมก็วงเวียนเพราะมันอยู่ซอยข้างกันเองเดินแค่หนึ่งนาทีถึง เพชรจ้าอยู่หรือไปก็ดีหมายถึงว่าอยู่ด้วยกันก็ดีไปอยู่ตรงนั้นก็ดีเพราะเวลาอยู่ลูกก็จะมีความรู้สึกว่าทุกอย่างมันเหมือนเดิม แฮปปี้ฟินเฟอร์กับสถานะพี่น้อง เพชรจ้าตอนนี้สถานะแบบพี่น้องนี่คือฟินเฟอร์ นิวเคลียร์ใช่แบบนี้ happy ลูกก็ happy เพชรจ้าไม่มีตีกันไม่มีทะเลาะกันเลยยิ้มหัวเราะด้วยกันตลอดแต่บางคนจะนึกภาพไม่ออกว่ามันเป็นไปได้จริงใช่ไหมกับสถานะแบบนี้มันละครชัดๆใช่ไหม นิวเคลียร์อยากรู้ก็ต้องลอง เพชรจ้าไม่หรอก ผมว่าต่างคนเนี่ยมันมีความหวังดีต่อกันใส่ใจเป็นห่วงเฮ้ยกินข้าวยังเฮ้ยกินกาแฟไหมทุกอย่างมันมีความหวังดีต่อกันเหมือนผมเป็นญาติผู้ใหญ่ของเขาอาจจะเรียกผมว่าอาเจ๊กหรืออาแปะก็แล้วแต่เขาเหมือนเป็นญาติกัน นิวเคลียร์แบบ family นิวเคลียร์มันก็เหมือนแม่ออกไปทำงานเวลานิวไม่มีงานนิวก็มาพี่เพชรไปทำงานพี่เพชรก็กลับมาเป็น feel แบบนี้ เพชรจ้าตอนเย็นก็ออกไปกินข้าวด้วยกันสามคนทุกอย่างมันคือปกติแม่ขับรถบ้างพ่อขับรถบ้างระวังรูปแบบค่อนข้างดี เพื่อให้ลูกไม่รู้สึกว่าขาดครับ นิวเคลียร์คือเราเตรียมพร้อมมาก่อนแล้วไงเราคุยกันตลอด แท็กทีมสแกนแฟนใหม่ต้องเข้ากับลูกได้ถ้าเป็นคนขี้หึงก็คือไม่ผ่านเพราะต้องไปกันพ่อแม่ลูก เพชรจ้าก็ไปรถตู้แล้วครับตอนนั้นก็ต้องไปกันห้าคน นิวเคลียร์คือคนที่เข้ามาก็ต้องรับในจุดนี้ได้ด้วยถ้าเป็นคนขี้หึงหึงพี่เพชรว่าแบบทำไมพี่นิวเขายังมาป้วนเปี้ยนอยู่ทำไมเขายังไปกินข้าวด้วยกัน อันนี้ก็คือไม่ได้แล้วนะ เพชรจ้าคือด้วยความเป็นพ่อแม่ลูกมันตัดกันไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็ต้องผูกกันมาสามคนคนที่มาใหม่ก็ต้องจอยเข้ามาเป็นทีมอเวนเจอร์เป็นครอบครัวใหญ่ยุคใหม่แล้วไม่ต้องคิดมากแล้ว สองพันยี่สิบสอง แล้วเรายังเป็นครอบครัวแค่เปลี่ยนสถานะ